สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกมที่ เอส ซี จี Stadium เอส ซี จี Muangthong United เปิดบ้านเจอกับ Police Tero เอฟ ซี
เป็นการเจอกันของทีมอันดับสี่นะครับเจ้าถิ่นกิเลนพยองครับยี่สิบสามนัดมีสี่สิบคะแนนนะครับส่วนทีมเยือนครับ Police Tero เอฟ ซี อันดับสิบ ยี่สิบสามนัดพวกเขามียี่สิบเก้าคะแนนไปดูกันที่กราฟิกผังการเล่นกันเลยนะครับเจ้าถิ่นวันนี้ เอส จี Muangthong United ครับมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับไปต่อกันที่ทีมเยือนครับ Police Tero เอฟ ซี วันนี้ สามสี่สาม ครับ
ตอนนี้เกมเขาดาวที่ เอส ซี จี Stadium นับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ แล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันที่ เอส ซี จี Stadium ครับโดยทีมเยือน Police Tero เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในเสื้อเหลืองกางเกงสีฟ้าจะบุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่เจ้าถิ่น เอส ซี จี Muangthong United ก็อยู่ในเสื้อสีแดงกางเกงดำครับ
จังหวะที่ทำเกมเข้าไปทางซ้ายนะครับคืนหลังมาแล้วได้เปิดโดยวีรเทพป้อมพันธ์นะครับแต่บอลมันลึกเกินไปครับ
แล้วเสียบอลครับเอาครับลูกนี้เก็บบอลได้วิลเลียนป๊อปไหลมาพิชาอุทาแล้วจะจ่ายลูกนี้ติดคอนไดฮีครับแล้วเข้าซ้ายกดลูกนี้โอกาสแรกของเกมเป็นของวีรเทพป้อมพันธ์ครับแต่ว่าข้ามคานไป
อือหือด้วยเท้าซ้ายด้วยนะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ดูครับจังหวะที่บอลจากพิชาอุทราจ่ายจะเข้าในแล้วติดครับมาเข้าทางเขาโดยซ้ายหลังเท้านี่แม่ ได้ลุ้นเลยครับ
อยู่ที่ความร่วมมือของแฟนบอลแล้วครับแล้วให้ไปทางขวาเอกชัยสำเรดวลกับสุพรเอกชัยหันหาเพื่อนครับย้อนกลับมาดราก้อนบอสโควิด นะครับเจอวีรเทพมาบังบอสโควิดเปิดมาลูกนี้โอ้โหดูสมพรยศ โอ้แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลไปหล่นศีรษะของธีรเทพครับแต่ว่าไม่มีน้ำหนักไปแล้วครับ
โอ้จังหวะเปิดของโบเล่ครับโค้งมาตรงนี้เนี่ยไม่ถึงเลยครับโอ้สมพรยศ
จุมพลลากมาแล้วไหลมาช่องนี้สุพจน์ไหลไปเอกชัยแล้วจ่ายย้อนกลับมาอุ้ยแล้วดูนี่เกี่ยวรอผู้สินชี้เป็นจุดโทษเลยครับเริ่มเกมมาสิบห้านาทีนะครับธีรเทพโดนเตะลูกนี้ล้มครับเป็นจุดโทษของโปลิศเทโรครับ
เนี่ยครับจังหวะแตะถึงก่อนตรงนี้แล้วเจอ ทางด้านของพัชรพลอินทนีครับเข้ามาสกัด อือหือลูกนี้ก็เป็นลูกที่จุดโทษครับของโปลิศเทโร
ดราก้อน บอสโควิดยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับ มาสมพรยศพุ่งไปคนละทางเลยครับโปลิศเทโรออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ดูครับจังหวะจ็อกมาแล้วเหมือนจะกระโดดยิงเล็กๆครับแต่ว่า แปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับสมพรยศก็พุ่งไปคนละทางเลยครับ ถือว่าประสบการณ์เอ่ยความเก๋าเอ่ยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดราก้อนบอสโควิช
เอาครับบอลทางซ้ายครับสัญชัยแล้วชิงกับธีรเทพไม่ล้ำด้วยครับ อุ้ยแล้วยกลูกนี้สวยสัญชัยเปิดเข้ามาโอ้โหแล้วบอลผ่านหน้าปากประตูครับมีสุพจน์จดจำแต่ว่าเข้าไม่ทันครับจังหวะนี้
ดูครับจังหวะรับบอล หนึ่งสอง จากธีรเทพมาแล้วดูครับยกตรงนี้โอ้โหสุดๆเลยครับแต่บอลที่เปิดเข้าไปเพื่อนก็กำลังตะลึงกับความสวยตรงนี้อยู่ครับ
บอลอยู่ที่เดเล ดันเลเจอกับไอแซคฮอนนี่แล้วไปไม่ได้แล้วครับ มองหาวิลเลียนป๊อป ป๊อปมองทางขวาเปลี่ยนแกนมาแล้วแม่นกับสุพรด้วยครับซาดอมีไซเยฟแต่งเข้าซ้ายมีไซเยฟยิงติดบล็อกแล้วมากดซ้ายทียังไม่ได้ครับโอ้โหเนี่ยครับวิรเทพป้อมพันธ์แล้วมองไปที่วิลเลียนป๊อปแล้วยกลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับคือจินตนาการไอเดียการยิงดีแล้วครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับ
นี่ครับแล้วได้ส่องจากแถวสองครับวีระเทพ ก่อนจะมงหนุนมาแล้วโอ้โหไอแซคคอนนี่แกยืนเหม่อครับแล้วเป็นวิลเลียนป๊อปนี่ พักบอลด้วยหน้าขาครับก่อนจะกระดกตรงนี้นี่โอ้โหผ่านประสิทธิ์พดุงโชคไปแล้วแต่บอลไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายครับ
วีระเทพป้อมพันธ์ออกมาทางขวาครับสุพรปีนกาตาโพ มีพิชาขอบอลสุพรเปิดไปช่องนี้วิลเลียนป๊อปแล้วโค้งมาแล้วพิชาเปิดย้อนกลับไปยังติดควันไดฮีออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของเมืองทองครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ ลูกสูตรเลยครับสุพรเปิดไปลึกเสาสองครับแล้ววิลเลียนป๊อปอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ แล้วมาจากแถวสองตัวนี้ไม่ล้ำหน้านะครับแล้วมงจะให้มิซาเยฟครับแต่ว่าเข้าไม่ถึงครับโอ้โห
โอ้วันนี้ก็โดนควันไดฮีทั้งเกมเหมือนกันครับดันเลแกสับทีหนึ่งเข้าซ้ายแล้วเปิดเข้ามาวิลเลียนป๊อปไม่ถึงแล้วครับโดนมงเคลียร์มาได้ แล้วยังอยู่ที่ป๊อป จะยกไปไม่ผ่านครับโอ้โหโดนผู้เล่นของเทโรสองคนตรงนั้นแล้วเปิดสวนกลับมาที่ธีรเทพวิโนไทยครับ มาครับตอนนี้เหลือยี่สิบวินาทีครับ ธีรเทพแต่งเข้าขวาแล้วกดลูกนี้ฉลับแล้วบอลเข้าประตูไปเลยครับสองต่อศูนย์ครับบอลไปฉลับลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับพามาแล้วล็อกเข้าขวา ยิงไปฉลับตรงนี้ครับลูคัสโฮชาครับเก็บแขนเก็บทุกอย่างดีหมดแล้วครับ แต่ว่าบอลมันได้เหลี่ยมพอดีเลยครับแล้วกระดอนพื้นผ่านสมพรยศเข้าไปเลยครับ
แล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกถือว่าเกมมันจริงๆครับเป็นโปลิศเทโรที่บุกมานำ เอส ซี จี Muangthong United อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ก็แข่งอยู่นะครับก่อนคู่ของเราครับก็นำทางด้านของตราดอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับไฮไลท์ที่สำคัญก็อย่างที่เห็นในจอนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีแฟนบอลเข้าสนามนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุแหละครับแต่หลบลูกนี้สวยเลยครับบุญทวี บุญทวีแต่งเข้าขวาแล้วจะเข้าซ้ายอีกทีเจอกับเอกชัยย้อนกลับมาวิลเลียนป๊อปแล้วเปิดลูกนี้ก็ไม่ผ่านไอแซคฮอนนี่แหละครับ แล้วเก็บตรงนี้กดด้วยขวาบอลฉลับแล้วไม่ตรงกรอบครับยังยังตีไข่แตกไม่ได้ครับ
นี่ครับจังหวะ รับบอลที่กระชอกมาจากการหม่งของไอแซคคอนนี่ครับแล้วกดด้วยขวาฉลับตรงนี้นี่โอ้โหถากเสาไปนิดเดียวครับ
ไหลไปทางขวาพิชชาต่อไปที่วิลเลียนป๊อปแล้วเปิดเข้ามาตีลังกายิงลูกนี้แล้วบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดันเลครับวันนี้โอกาสน้อยครับแต่ว่าลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับ
บราซิเลียนสไตล์ดูครับฟาดตรงนี้เลยครับจักรยานอากาศครบรอบด้วยครับแม่แต่ว่าบอลมันกระดอนพื้นแล้วก็ออกหลังไปครับ ต้องชมความพยายามของแดนเลเลยครับนี่ครับประสิทธิ์ก็พุ่งไปเช็คระยะครับ
แล้วไหลมาช่องนี้ก้มหน้าเปิดเข้ามาก็ไม่แม่นอีกแล้วครับเอกชัยสำเร็จครับมงเคลียร์มา บุญทวี เข้ากลางไปฉัตรมงคลช่องนี้แล้วชิงตรงนี้กับวิลเลียนป๊อปปรเมศลงมาก็พยายามสร้างสุพรปีนักกาตะโพข้ามคานครับโอ้โหภาพจากเกมที่แล้วนี่ย้อนกลับมาครับแต่ว่าลูกนี้เหินข้ามคานไป
บอลจากคนในฮีทะลักมาเนี่ยครับแล้วจับด้วยซ้ายใส่ด้วยขวาโอ้โห บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยฉลับเล็กๆครับแล้วก็ข้ามคานออกไปครับ ช่องนี้มาทางขวาแต่ว่าเปิดบอลสุดท้ายไม่ดีครับ
แล้วจังหวะนี้หลุดมาครับดันเล่ทางขวามีปรเมศตรงกลางดันเล่ไหลมาติดไอแซคคอนนี่ครับ อู้พลาดโอกาสไปแล้วย้อนกลับมาบุญทวีหันหลังให้ประตูครับ แล้วช่องนี้มาทางซ้าย ซาดอมีซาเยฟ ชิงหนึ่งสองกลับมาวีระเทพแล้วไปทางขวาวิลเลียนป๊อปยิงลูกนี้ข้ามคานครับตรงเส้นกรอบเขตโทษเลยครับ
สิบแปดหลาหน่อยๆครับลองแปรด้วยขวาแต่ว่าโด่งข้ามคานออกไปครับวิลเลียนป๊อป ค่อยๆเพิ่มผู้ชมกันไปแล้วครับ
แล้วดูจังหวะของสรวิทย์พานทองเอาครับทางซ้ายซาดอมีซาเยฟกึ่งยิงกึ่งผ่านอู้ยแล้วโดนสกัดแล้วกดด้วยขวาอีกทียังติดบล็อกครับโอ้โหลูกยิงของดาเลไม่ผ่านไอแซคคอนนี่แล้วฉัตรมงคลอีกทีครับโอ้ยกี่ดาบแล้วครับเนี่ยทางขวาป๊อปอีกทียิงติดบล็อกอีกครับโอ้โหวันนี้ครับ
แม่ตรงนี้นี่ นับไม่ทันเลยครับยิงกันไปกี่ครั้งครับเนี่ยโอ้โห
คือนับไม่ทันด้วยภาคจะไม่ทันด้วยละครับ
ดูครับไล่ไปเลยครับกี่ดอกกี่ดาบตรงนี้ครับ ดาบแรกมีสเยปปาดมาติดตรงนี้ก่อนครับดาบสองแดเลติดฮอนนี่ครับ แม่ เอาดาบสามฉัตรมงคลจะติดกระดกพลอีกครับดาบสี่วิลเลียมป๊อป อือหือเอาละครับบอกว่าพอก่อนครับ
คือวงศกรนี่ก็มาขึ้นทางซ้ายครับฉัตรมงคล แล้วให้ลูกนี้ครับ วันนี้น้ำหนักไม่ได้เลยครับ แล้วดูบอสโควิดเล่นกับณรงค์แล้วมาทางขวาเอาแล้วครับ ธีรเทพ ติดเครื่องมองตรงกลางแล้วเปิดครอสเข้ามาเข้าซ้ายยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหลงมาใหม่อาทิตย์บุตรจินดาครับ
โอ้โหลูกนี้นี่โอ้เนี่ยมองก่อนแล้วครับ แล้วเปิดโค้งตรงนี้ผ่านสลิงคานผ่านโฮชามาครับซ้ายของอาทิตย์โอ้โห ข้ามคานครับ
โอ้ยแล้วดูครับแกแตะลอดขาอุ้ยแล้วไปชนผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินโง่สปิริตลุกขึ้นมาบอกเล่นต่อครับเอกชัยสำเรมาเอกชัยจิ้มเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้มันก็สุดแรงไปหมดแล้วครับคือ speed sprint มาหมดแล้วครับ
ดูจังหวะนี้ครับแตะหนีมาแล้วโอ้โหสรวิทย์พานทองครับ จะมาอัดใส่บอสโควิดครับแม่แต่ว่าผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติที่บอก ไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยครับอือหือ
อืมแล้วสรวิทย์ต้องบอกว่ารอดใบเหลืองได้ไหมฮะจะเป็นขวาของมีซาเยฟหรือซ้ายของสรวิทย์พานทองปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับยิงอย่างสวยเลยครับเอาครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
โอ้โห สายฟ้าสั่งจริงๆครับสรวิทย์พานทอง ฟรีคิกลูกนี้แล้วดูครับมาริโอยูรอฟสกี้นี่กระตุ้นเลยครับบอกให้รีบกลับมาแดนครับ โอ้เพราะว่าเวลายังเหลือนะครับอีกประมาณหนึ่งนาทีดูครับด้วยซ้ายของสรวิทย์ผ่านกำแพงมาแล้วประสิทธิ์นี่ได้แต่ขยับนิดเดียวครับบอลมุดเสาสองเลยครับสุดยอดจริงๆครับสรวิทย์พานทอง
ลูกนี้สิบเต็มสิบเลยครับโอ้โหแล้วมาเอานาทีแทบจะนาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วครับเอาละครับ ยังไม่จบครับที่ เอส ซี จี Stadium แล้วบอลตกเอาละครับจังหวะนี้เดเลครับยกไปทางขวา กดบอลลงพื้นแล้วบรรจงเปิดเข้ามาประสิทธิ์ยังปัดได้แล้วบอลทางซ้ายตรงนี้แล้วยิงย้อนอีกทีไม่ได้แล้วครับจังหวะเปิดของวงศกรครับ แล้วประสิทธิ์คุณสงกรานต์บุญมีเกียรติเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นแอคชั่นสุดท้ายของเกมนี้ครับเป็นโปลิศเทโรนะครับบุกมาชนะ เอส ซี จี เมืองทองแบบสุดมันเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง